ไปคลิปนี้เราจะไปทำอะไรคะภารกิจ
เก็บมะม่วงอีกแล
เก็บมะม่วงไปกิน
้ว ที่กาฬสินธุ์
ไป อ่าหนูถือบ้างสลับกัน ถือแบบนิ่งๆนะ อย่าเอามือไปบังกล้องสิ แบบนี้ อ่าไป มากันเลย ไปกันเลยพวกเรา ไป มามา
เดินช้าๆเนี่ยมันไม่มันจะไม่เห็นขา
มามา เอาแต่หน้าก็ได้ เอาแต่หน้า มะม่วงพันธุ์แรกที่เราจะเก็บคืออกร่อง นี่เลย เอาไปสักสองสามลูกพออกร่อง โอ้ นี่อกร่อง
มันใหญ่จัง
ใหญ่ใหญ่ เอาไปสัก
สอง
สองสามลูก แบบนี้เหรอ
โอ้ยเมื่อยมือแล้วน่ะ
สองลูก เอาอีกสักหนึ่งอ่ะมาตรงนี้ นี่มา มันอยู่ข้างในบ้านนะคะไม่เป็นไร เอา อันนี้เอาไว้ก่อนมันยังไม่ใหญ่ อยากเอาลูกนั้นอะ มา เดินมา
ถ้างั้นป้าถือ
โอเค
ป้าถือนะ ป้าถือ
ไป
เอาไม้นี้ไปตี
ไปเราจะ
เอาไม่เอาไม้ไม่เอาแค่สองลูกเหรอ
ไม่เอา ไปบ้านโน้น อกร่องเราเอาไปสองลูกพอ ต่อไปเราจะไป เอามะม่วงแก้วใช่ไหม ไปเดินไปเลย
มะม่วงแก้วอันเล็กๆเหรอ ครับป่ะ
มะม่วงแก้วก็
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวพอดี
เปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวพอดีพอดี ตามล่าเก็บมะม่วง ได้อกร่อง พันมะม่วงอกร่องสองลูก แล้วก็จะไปเก็บมะม่วงแก้วต่อ
มะม่วงแก้วกี่ลูก
นี่โน่นต้นนี้เลยต้นนี้เลย
มะม่วงแก้วกี่ลูก มะม่วงแก้ว
เอาสักสองสามลูกพอ
เอาแค่สองลูกนะ มันเป็นคนเด็ดก่อน
ต้องระวังยางมันด้วยนะ อันนี้มะม่วงแก้วเหรอ
ไม่มะม่วงแก้วอยู่อันเล็กๆ
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ ยายน้อยให้มาเอาต้นไหนอ่ะ ต้นนี้เหรอ
มะม่วงแก้วอีกพันหนึ่ง
อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ ใช่แก้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แก้วแก้วมันเล็กกว่านี้
อ๋อ
แก้วมันอยู่บ้านเรา
มามา อ่ะอ่ะจะแก้วหรือจะพลาสติกก็ <laughs> เอาไปเลย เอาไปสักหมู มดแดงแฝงพวงม่วง เอา อืม อ่า
จะจำได้ไหมล่ะอันไหนคือพันไหน
ฮะ
จำจำได้ไหม
จำไม่ได้ อ่ะ ลูกที่สอง
มดแดงนะป่ะ
อืม มะม่วงแก้ว โอ้เออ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  อ่ะ ใส่ถุง กี่ลูกนับดูสิ
สี่
โอเค เอาอีก มันมีมดแดงมาเอาไอ้ที่ไม่มีมดแดง
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะอันที่ไม่มีมดแดงอ่ะ มันจะอยู่พวกอันเดียวเนี่ยอันเนี่ยอันเนี่ย
หาไอ้ที่มันไม่มีมดแดง อ่ะ สามลูกนี้แล้วกัน มามามาเอา หนึ่ง
ไม่เด็ดนะ
<laughs> เอาอีกสัก สอง พอยัง
หกลูกแล้วป้า ไปเอามะ
อ่ะเอาวางไว้ที่พื้น
ไปเอามะม่วงแก้ว
ยืนตรงนี้แล้วถือ อ่า โอเค เอาอีกสักสามลูกพอ เอามาอีก ไม่ต้องเอาเต็มตัว ต้นใหญ่ เออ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  มดแดงมดแดง เอาอีกสักหนึ่งลูกพอ โอ้ย ไม่ได้ลูกเล็ก อ่ะ สองลูกจบ นี่เลย มะม่วง แก้วของเรา
แปดลูกแล้วนะป้าหน่อย
โอเค ไป ไปต่อ เออเออเออถือ ไป
ไปเอามะม่วงแก้ว
ไปเดิน แก้วได้แล้ว
ฮะ
ลูกเล็กๆมะม่วงกระล่อน
ไม่ใช่แก้ว เปรี้ยวมะม่วงที่เปรี้ยวๆที่สุดมะม่วงอะไรนะ
กระร่อน
เอาเอาไปเอากระร่อนก่อน
จะพามาดูนี่ข้างทางอ่ะ มี ดูนี่มะระ มะระขี้นกดูสิ
แต่ว่ามันน้อยอยู่นะป้า
สวยมาก เออ อันนี้แหละ ที่เขากินกับซอยจุ๊อ่ะ นี่แม่มีอีก มีอีก มีอีก
มีอีกเหรอ เจอลูกไหม
นี่ไงลูก
ป้าเจออีกเนี่ยเนี่ยฮะ เจอสองลูกอะป้าแต่ว่าอีกลูกหนึ่งมันเป็นสีเหลือง
เนาะ ไหน นี่ไง มะระขี้นก เนี่ย อันนี้ลูกสีเหลืองก็เอาไป อันนี้ได้ เอาไป
ป้า
ปลูกไป
โอ๊ยมันแดงมันแดง
ไปกันเลย ไปเก็บมะม่วงต่อ
มะมะม่วงอะไรนะป้า
ภารกิจ พิชิตมะม่วง เราจะมาเก็บมะม่วงไปกิน น้ำปลาหวานกัน นี่เลยที่อยากได้ นี่เลยที่อยากได้
อะไรอะ อะไรอะป้า
อกร่องนี่เลยที่อยากได้
ทำไมป้าอยากได้กล้อง
อ่ะมาช่วยถือหน่อยเร็ว
โอเค
อ่ะ จับตรงอันนี้มันนะ จับตรงขั้วมัน
นี่เหรอ สี่ลูก สี่ลูกเหรอป้า
ใช่ ไป เรียบร้อยกับภารกิจเก็บมะม่วงของเรา เหลือ มะม่วงกะล่อน
รวมกับอันนั้นสิบสองลูกเหรอป้า
โอเค ไหนยก ยกให้ดูก่อน ยืนก่อน โอเค เดี๋ยวไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานกัน